ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาดูรถเข้าใหม่กันอีกสักคันนะคะ เป็นรถ 5 ประตูเล็กๆ น่ารักน่ารักอีโก้คาร์นะคะ จัดทรงลงแม็กให้แล้วด้วยนะ คันนี้มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันเลย ทุกคนคะ รถ 5 ประตูนะคะ เครื่อง1,200นะคะ ก็เป็นรถอยู่ในกลุ่มอีโก้คาร์นะคะ ที่ทำให้คุณประหยัดน้ำมันนะคะ ไปได้เยอะเลยนะคะ save กันได้เยอะค่ะ และคันนี้ผ่อนเพียง 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ Mirage GLX นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2018 ค่ะ ได้กระจังหน้าโครเมียมนะคะ เป็นรังผึ้งสีดำด้วยนะ ไฟหน้านะคะก็เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ มีไฟ daylight มาให้ด้านหน้าด้วยค่ะ รถเป็นสีขาวมุก 5 ประตูนะคะ ลงแม็กยางให้ใหม่นะคะ เป็นยางขอบ 15 R15 นั่นเองนะคะ สเกิร์ตมาให้ด้วยนะคะ กระจกด้านข้างปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ เป็นไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกค่ะ มือจับสีขาวกันสาดมีมาให้ครบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะสำหรับด้านหลังคันนี้ทุกคนเป็นยังไงน่ารักไหมคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราถ่ายกันอยู่นะคะ ตอนเที่ยง <laughs> เพื่อจะได้ให้วิดีโอสวยๆ สีสวยๆเลยทุกคนนะคะ และคันนี้เป็นสีขาวมุกสะท้อนแสงนะคะ แดดตอนกลางวันได้ สวยระยิบระยับมาก ด้านหลังนะคะก็รถ 5 ประตูนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะคะ ว่าภายในห้องสัมภาระนะคะ กว้างขนาดไหน นี่เลย กว้างไหมล่ะทุกคน กว้างอยู่นะนะคะ อุปกรณ์ SOS ยางอะไหล่แม่แรงเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้นะคะ ม่านกันโซนนะคะ ก็มีติดรถมาให้ด้วยนะ และนี่ก็คือน็อตเดิมๆตะเข็บเดิม เม็ดอาร์คเดิมค่ะนะคะ เข้ามาปุ๊บก็ล้างทำความสะอาดเช็คความพร้อมก็คือปล่อยได้เลย นั่นคือคุณภาพรถของเราที่เข้ามานะคะ มาไวแล้วก็ไปไวด้วยนะคะ ภายในนะคะก็จะได้ชุดเบาะที่เป็นเบาะพรมสลับผ้านะคะ สลับเนื้อกันแบบนี้มาให้เห็นไหมคะ ผิวสัมผัสสบายนะคะ รับน้ำหนักได้ดีนะคะ นั่งได้สบายด้วยนะคะ นี่ขนาดแดดร้อนเบาะเราไม่ร้อนนะคะ ข้อดีคือเบาะผ้าเป็นแบบนี้เองนะคะ เพดานสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะจ๊ะ นั่งได้กว้างกำลังดีทุกคนนะคะ สำหรับที่นั่งคนขับเป็นยังไงมาดูกัน ที่นั่งคนขับนะคะ เบาะก็เป็นเบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันนะคะ เดี๋ยวซูมเอาให้ดูค่ะ นี่บรรยากาศภายในนะคะ รถอีโคคาร์5ประตู ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ถ้าเดินทางท่านสองท่านบ่อยๆอ่ะ หรือว่าขับคนเดียวบ่อยๆ เพราะว่าเนี่ยกำลังดีนะคะ ค่างวดถูกลงทำให้เรามีค่าขนมไว้กินข้าวเพิ่มขึ้น ไว้กินชาไข่มุกเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าช่วยอย่างนั้นได้นะคะ คันนี้จะบอกว่าตรงสเปคคุณแล้วนะคะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ มาดูกันนะคะ น้อง Mirage รถที่เป็นรถขายดีอีกหนึ่งรุ่น มาสตาร์ทเครื่องให้ดูกันนะคะ รถปี 18 ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 867 นะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ แบบนี้ให้ด้วย ล็อกออโต้นะคะหน้าตรงหน้าต่างเปิดใช้งานกันง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกเล็กๆน้อยๆที่แบบ เราถูกใจอ่ะทุกคนนะคะ นี่ให้ดูการพวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายปรับโหมดต่างๆได้หมดเลย ไม่ว่าจะไป FM AM Bluetooth นะคะ ได้หมดเลยนะคะ เชื่อมต่อกับจอทัชสกรีนนะคะ เป็นจอศูนย์เดิมนะคะ จอของมิตซูเขาเลย แบบนี้ให้ ช่องเสียบสาย USB AUX อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ จะบอกว่าเพลงเพราะด้วย เสียงดีเสียงดีนะคะ เช็คให้แล้วนะคะ แต่เราต้องปิดนะ ไม่อยากโดนลิขสิทธิ์นะคะ เช็คระยะให้แล้วนะคะ รอบหน้าก็จะอยู่ที่ 80,000 โลนะคะทุกคนอ่ะติดไว้ให้แล้วนะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว ได้ขับเกียร์ออโต้นะคะ book service ติดรถภาษีพรบเรามีติดให้ที่รถแน่นอนนะคะ อยู่ในแพ็กเกจ 999 บาทไม่ได้บวกเพิ่มนะทุกคนนะคะ เอาล่ะอีกหนึ่งคันรถอีโก้คาร์อันนี้เป็นลายส่องแสงแดดนะทุกคนนะคะ ไม่ใช่รอยเลอะ รถอีโก้คาร์5ประตูนะคะ เพดานสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันคันนี้ เป็นน้อง Mirage GLX เครื่อง1,200นะคะ ปี 2018 ไมล์น้อยวิ่งไป 70,000 โลนะคะ คันนี้ราคาพิเศษเพียง 259,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียง 4,336 บาทนะจ๊ะ คือรายได้หมื่นต้นๆ ไม่รู้จะออกคันไหนนะ คันนี้ได้นะคะ จบที่ 999 บาท จบจบทุกอย่างเลยค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ที่นี้มีรถคุณภาพนะคะ ให้คุณได้เป็นเจ้าของกันง่ายค่ะ 999 บาทเท่านั้นค่ะ